สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับแซ็กแชแนลก็วันนี้มาอยู่กับทีมงานเออิสระทีมนะครับผม มา ย้ายค่ายใหม่นะครับผม มาอยู่ทุ่งคอกนะครับ มาดูการ ขุดสระ กึ่งหนองนาโมเดลนะครับผม งานกว่าๆนะครับ ลึกประมาณ3เมตร50นี่ก็ไม่ได้มา ดูแมคโครทำงานนะครับแมคโครหม้อน้ำแตก ก็เลยต้องจอดนะครับไม่ได้ดูการทำงาน มาดูหน้างานแทนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมขุด จะเสร็จอยู่แล้วเหลือเก็บรายละเอียดขอบสระนะครับผม นิดหน่อย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเจอ ดินกะทินะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม พามาดูหน้างาน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็กแชแนล ด้วยนะครับผม วันนี้มาดูงานที่ ทุ่งคอกนะครับ พอดีมาทำธุระที่สุพรรณ ก็เลยแวะมาดู งานหน่อยนะครับผม มาโปรโมทงานครับของทีมงานเออิสระทีมนะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับที่อยู่ใกล้ๆทุ่งคอกนะครับผม ประมาณนี้นะครับงาน บ้านๆนะครับผม เป็นงานบ้านๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม ดินแถวนี้ค่อนข้างจะเป็นดินกะทินะครับผมดินผสมทรายนะครับ นี่ครับจอดนิ่งเลยวันนี้ มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันดูการทำงาน ก็เลยต้องมาดูหน้างานแทน โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับ การขุดโคกหนองนา โมเดลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็กแชแนล นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม